You can see the writing on the pavement. Young kids.
ครับตัว FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นตลาดซื้อขายของหงแดงลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ ผมเชื่อเลยว่าตอนนี้แฟนหง เกรี้ยวกราดมากหงุดหงิดมากเฮ้ย FSG คุณไม่มีตังค์เลยเหรอ ซัมเมอร์ที่ถึงนี้เนี่ยมันถึงเวลาในการฟื้นฟูครั้งยิ่งใหญ่ของหงแดงแล้วนะ แต่คุณไม่กล้าที่จะจ่ายในเคสของจูดเบลลิงแฮมขนาดนั้นเลยหรือวะ โอ้โห #FSG out เพียบมากครับไอตอนที่มีข่าวว่า หงแดงถอนสมอในการล่าตัวจูดเบลลิงแฮมเป็นที่เรียบร้อย ไม่กล้าแล้วก็ไม่ยอมที่จะใช้เงินแบบมหาศาลก้อนหนึ่งในระดับ100ล้านปอนด์เนี่ย ไปให้กับนักเตะแค่คนเดียว แฟนหงบอกว่า ส่ายหัวส่ายหัวมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ทุกอย่างมีทางแก้ทุกปัญหามีทางออกเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตัวละครลับ รวมถึงตัวละครไม่ลับที่ถูกและดีฝีเท้าไม่ได้เป็นสองรองจากจูดเลย ที่จะเข้ามาอยู่กับหงแดงในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ประเด็นแรกครับเจนคล็อปกับทีมงานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแก้ปัญหา และต้องมีคำว่า Plan B ครับ ความชัดเจนของ FSG ทำให้เจนคล็อปตาสว่างและ ตาสว่างแบบไหนครับคือยอมรับตัวเองว่าซัมเมอร์นี้ หงแดงจำเป็นที่จะต้องลงตลาดแล้วต้องทำให้มันคุ้มค่าทุกเพนนี budget หรือว่าจำนวนเงินที่จะลงทุนมันไม่เยอะ ซึ่งแน่นอนการตัดสินใจของ FSG ที่เป็นเจ้าของสโมสรเบื้องบนของสโมสรนั้น ผมเชื่อเลยว่าเจนคล็อปเองก็แอบเซ็งครับแต่ทำไงได้ครับตัวเขาเองเป็นลูกน้องนะฮะ ซึ่งก็จะต้องบริหารเงินจำนวนที่ได้ทั้งหมด ให้มันคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็แน่นอนครับคนอย่างเจนคล็อป ก็คงมองแล้วว่านักเตะที่เขาต้องการเนี่ยมีใครบ้าง แล้วผมก็เชื่อว่าบอสคล็อปเนี่ย ก็จะให้คำมั่นสัญญากับเดอะคอปทุกคน ว่านักเตะที่เข้ามาแล้วจะต้องเป็นนักเตะระดับคุณภาพเท่านั้น และราคาจะไม่แพง ยังไงก็แล้วแต่เขาจะต้องทำให้ลิเวอร์พูล กลับมา ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งเริ่มต้นจากซีซั่นที่จะถึงนี้ และอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าซัมเมอร์นี้ จะเป็นตลาดหน้าร้อนที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย อลหม่านมากสำหรับลิเวอร์พูลเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตำแหน่งกองกลางที่มันจำเป็นที่จะต้องสังคายนาครั้งใหญ่ที่สุด กองหน้าจริงๆเนี่ยผมมองว่าก็คงจะไม่ต้องซื้อละ มีโมซาร่า นูนเยส กักโป โชตา ดิอาส 5 ตัวนี้พอแล้ว ฮาวิเอเลียสก็สามารถเติมเต็มในตำแหน่งของโมซาร่าได้ กองหลังก็เช่นกัน โอเค อาจจะเติมเข้ามาแบบ 1 ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กก็ได้ครับ ส่วนเทรนต์กับโรโบผมเชื่อว่าก็คงจะเป็นคู่นี้แหละ แต่กองกลางนี่สิ เป็นกองกลางที่เรารู้สึกได้ว่าถ้าไม่ซื้อลำบากหนักแน่นอน ทีนี้เราไปดูตัวครับ ไปดูเนื้อตัวกองกลางที่มีข่าวเชื่อมโยง กับลิเวอร์พูลกันหน่อยครับ คนแรกเลยฮะ คนนี้ถือได้ว่าน่าสนใจนั่นคือชูอัลปาลินยา ชูอัลปาลินยาครับกองกลางของฟูแล่มมีข่าวเชื่อมโยงกับทางลิเวอร์พูลมาโดยตลอดครับ ดาวเตะวัย 27 ปี อาจจะเป็นตัวเลขอายุที่มันไม่ได้ตรงตามสเปคนโยบายเก่าๆของทางลิเวอร์พูลครับ แต่ตอนนี้คุณเลือกไม่ได้นะฮะ ตอนนี้คุณต้องคิดถึง ซัมเมอร์หน้าอย่างเดียวครับ ไม่ต้องไปคิดถึง 3 ปีข้างหน้า 4 ปีข้างหน้า ไม่จำเป็นแล้วครับ คุณต้องกลับมาให้ได้ แล้วจอปาลินยาถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ผมมองว่า เฮ้ย ตอบโจทย์ในความต้องการของลิเวอร์พูลนี่ ตรงสเปคพอสมควรนี่ คือเป็นกองกลางเชิงรับที่ฝีเท้าจัดจ้านมากครับ เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ไม่พอครับ เป็นนักเตะที่ดุดันเกรี้ยวกราดแล้วก็ไม่เกรงใจใครด้วยครับ stat ในการ tackle ของปาลินยาเนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วถ้ามัดเอา ฟาบินโย เฮนโด เตียโกมารวมกันนี่บอกเลยว่าไม่ได้เหนือกว่าปาลินยาเลยครับแต่นั้นนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย ปาลินยาเองก็อยู่กับทีมที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่ครับ ไปคุยได้ ค่าตัวก็ไม่แพงครับ ถูกตีราคาเอาไว้ที่ 50 ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่ผมมองว่าสมเหตุสมผล ถ้าหากว่าลิเวอร์พูลจะเดินหมากล่าตัวปาลินยา และผมก็เชื่อว่าปาลินยานั้นก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่อยู่ในแผนงานปฏิวัติครั้งใหญ่สุดในแผงมิดฟิลด์ของเจอร์เก้นคล็อปด้วย มีใครชอบปาลินยาบ้างครับ ยกมือขึ้นแสดงตัวได้เลยครับ คนที่2ครับ ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตอบโจทย์แผนงานของคล็อปเหมือนกันนะ นั่นก็คือมาริอุส นูเนส มาริอุส นูเนสครับ playmaker บทบาทหมายเลข 10 ของวูฟครับ โอ้โห บอกเลยช่วงหลังๆ เริ่มฟอร์มเตะตา นี่ขนาดอยู่กับทีมวูฟนะ ปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านเนี่ยยังไม่ได้เพียบพร้อมเท่ากับบรรดายักษ์ใหญ่หลายๆทีมครับ แต่ก็ต้องถือได้ว่าฟอร์มการเล่นของเขามีความคงเส้นคงวาครับ และเป็นกองกลางที่ สมัยใหม่ ปรับตัวเองได้ดี มีความยืดหยุ่น และเป็นกองกลางที่สามารถเล่นในเชิงรุกได้ คือเป็นหมายเลข 8 ก็ได้ ขยับขึ้นไปเป็นหมายเลข 10 ก็ได้ ประสบการณ์พร้อมแล้วสำหรับพรีเมียร์ลีกครับ ดูมีความแข็งแกร่งในตัวเองด้วยฮะ ดังนั้นมาเดอุส นูเนสนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง option ที่ดีของลิเวอร์พูลเหมือนกันครับและค่าตัวไม่แพงครับ อาจจะอยู่ราวๆสัก 45-50 55 ประมาณนี้ ก็ต้องถือว่าเป็นตัวเลขที่จับต้องได้สำหรับลิเวอร์พูลมีใครชอบนูเนสบ้างยกมือขึ้นแสดงตัวได้เลยครับ ส่งคอมเมนต์มาได้ คนที่ 3 ครับเมสันเมาท์เด็กลูกหม้อของเชลซีจะย้อนกลับไปสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาครับ ถ้าเรามาคุยกันในเรื่องของเมาท์กับหงแดง หงแดงกับเมาท์เนี่ยดูจะมีความเป็นไปไม่ได้เลยครับ แต่ตอนนี้ฮะเมาท์สัญญาเหลือน้อยละ และมีแววว่าเขาเองก็มองไปที่ความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งถ้ามันเป็นลิเวอร์พูลได้เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่ามันชัดเลยฮะ ตรงสเปค เข้าระบบการเล่นของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากในระบบการเล่น 4-3-3 เมาท์เนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถเล่นในตำแหน่ง box to box ได้ทรงพลัง มีความแข็งแกร่งในร่างกาย มีความฉลาดในการเล่น มีการเคลื่อนที่ที่ดีเยี่ยม ให้นึกถึงจินี่ วานาดุมเอาไว้ครับ ในระบบการเล่น 4-3-3 มิดฟิลด์หมายเลข 8 อาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับทางจินี่ วานาดุมครับ แต่เมสันเมาท์สามารถเอาตัวรอดได้ และเขายังสามารถเปลี่ยนจากผู้เล่นที่เล่นเกมรับเป็นรุกได้อย่างช่ำชอง เขาเล่นแบบแนวลึกทะลุทะลวงได้ดี มีความคิดสร้างสรรค์ในการเล่น มีความยืดหยุ่นในการเล่น เล่นได้หลากหลายตำแหน่ง ขยับดันขึ้นสูงก็ได้ ยืนอยู่ด้านข้างก็ได้ ยืนอยู่ตรงกลางก็ได้ แล้วอย่าลืมว่าเมาท์เองก็อายุไม่เยอะครับ 24 ปีเท่านั้น ยังมีเวลาอีกมากมายครับในการที่จะพัฒนาตัวฝีเท้า และก็ความสามารถของตัวเองให้มันพีคกว่านี้ เขาต้องการกุนซือสักคนหนึ่งครับที่เชื่อมั่นในตัวเขา เพื่อที่จะดึงศักยภาพออกมาใช้งานได้อย่างถูกต้องและเต็มที่จริงๆ เมาท์รอวันนั้นครับ และอาจจะคลิกกับเจอร์เก้นคล็อปก็ได้ เมาท์เองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ตรงสเปคกับทางลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ค่าตัวไม่แพงด้วย สัญญาเหลือน้อยด้วย คนที่ 4 ที่น่าสนใจครับ นั่นคืออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ กองกลางชาวอาร์เจนตินดีกรีแชมป์โลกกับอาร์เจนตินา คุณคงได้เห็นฟอร์มของเขาแล้วใช่ไหมครับในฟุตบอลโลกครั้งล่าสุด โอ้โห แม่เจ้าเข้าตากรรมการเป็นอย่างมาก อยู่กับไบรตันก็ยังเล่นได้เฉียบขาดมาก มีความสม่ำเสมอในการเล่น มีความต่อเนื่องในการเล่น และเป็นตัวหลักของไบรตันได้อย่างชัดเจนที่สุดครับ สิ่งที่ลิเวอร์พูลจะได้จากตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เนี่ยมีอะไรบ้าง มีเรื่องของประสบการณ์ในเกมพรีเมียร์ลีก ไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัว อายุน้อยร้อยความสามารถ อายุเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้น น่าอาจจะแก่เกินวัยครับ แต่ก็ดีแล้วฮะ เป็นการขู่ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามไปในตัวด้วยเช่นกัน ยังมีเวลาอีกมากมายครับในการที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของฝีเท้าและก็ความสามารถเล่นในแดนกลางได้หลากหลายพื้นที่นะฮะโดดเด่นทั้งมิดฟิลด์ตัวรับและกองกลางเชิงรุก ทำหน้าที่2บาทนี้ได้ดีอย่างไม่เคอะเขิน มีตัวเลขในการดวลชนะคู่แข่งได้แบบสูงมากนะครับนักเตะคนนี้มีพลังงานในการวิ่งวิ่งแบบไม่มีหมดเคลื่อนที่เป็น เชื่อมเกมได้อย่างไหลลื่นและชาญฉลาด ยังเป็นมิดฟิลด์ที่จบสกอร์ได้ดียังเป็นมิดฟิลด์ที่จิตใจที่แข็งแกร่งระยะการยิงแบบ12หลาจุดโทษสบายๆครับยังมีเรื่องของการยิงระยะไกลด้วยต่างหากมีลูกฟรีคิกที่สามารถที่จะหวังผลได้ด้วยอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตอนนี้ถูกตีราคาเอาไว้ที่50ล้านปอนด์ตัวเลขนี้จับต้องได้เลยฮะ และคนสุดท้ายนะครับคนนี้ถ้ามีโอกาส ชิงตัวมาให้ได้ครับนั่นคือรูเบนเนเวส รูเบนเนเวสครับมันมีเหตุผลฮะว่าทำไมรูเบนเนเวสถึงเหมาะสมกับลิเวอร์พูลด้วยเหมือนกัน ตอนนี้นะครับปัจจุบันอายุ 26 ปีกำลังอยู่ในช่วงที่ เวลาที่ดีที่สุดของเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ประสบการณ์โชกโชนครับไม่ต้องเสียเวลาในการปรับตัว และยังสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะฮะมิดฟิลด์หมายเลข 6 เชิงรับก็เล่นได้ดีหมายเลข 8 ก็เล่นได้ เรียกได้ว่าเล่นได้ดีทั้งหมดเลยครับมาแบ่งเบาภาระของเตียโกกันตาร่าฟาบิโยได้เป็นอย่างดีด้วยเป็นนักเตะที่ยืนตำแหน่งได้ดีครับจ่ายบอลอย่างชาญฉลาดมีเทคนิคเยี่ยมความสามารถเฉพาะตัวสูง มีลูกยิงไกลเป็นอาวุธที่เด็ดมากๆสามารถเข้ามาเพิ่มเติมศักยภาพในด้านนี้ของทางฝั่งลิเวอร์พูลครับ รวมถึง การยิงฟรีคิกที่หวังผลได้ครับเป็นสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการพอดีด้วย แล้วที่สำคัญนะครับเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับอาการบาดเจ็บแบบหนักๆครับลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ พลาดในแต่ละเกมมีน้อยมากเลยนะฮะ และที่น่าสนใจกว่านั้น ถูกตีราคาน้อยครับ50ล้านยูโรหรือ43ล้านปอนด์เท่านั้นเองเห็นไหมครับนี่คือ5ตัวเลือกที่เรารู้สึกได้ว่า ถ้าไม่เอาจู๊ดเนี่ยแต่มันก็ยังมีอีกหลายๆ option ที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ในรูปแบบของ Plan B ตรงนี้ เจนคล็อปกับทีมงานจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำการบ้านให้ดีนะครับเลือกให้ถูกคนเลือกให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลครับเพราะว่าซัมเมอร์นี้เป็นซัมเมอร์ที่สำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับถ้าคุณจะกลับมาลุ้นแชมป์ กับซิตี้หรือจะเป็น arsenal หรือจะเป็นขาประจำใน top 4แบบไม่ต้องลุ้นเหนื่อยเนี่ย ต้องสังคายนาครั้งใหญ่สุดในแผงมิดฟิลด์ เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยแฟนเดอะคอปใน Eka Channel ด้วยอย่าลืมฮะกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบในแนวทางนี้ ก็อย่าลืม support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation.